สวัสดีค่ะ ผู้หญิงหาแฟนฝรั่งอายุน้อยโอ๊ตไม่แน่ใจนะว่ามีความคิดแบบนี้หรือเปล่า ผู้หญิงอายุเยอะนะคะ มีจากที่เป็นประสบการณ์ตรงเลยนะ <laughs> พี่ๆในกลุ่มที่เข้ามาคุยเนี่ยแหละ หลายคนเลยนะ บอกว่าพี่อ่ะอยากมีแฟนฝรั่งไม่ได้แต่งงาน พี่ก็โอเคนะ เพราะว่าพี่อ่ะมีทรัพย์สินเยอะ มีข้อมูลที่คิดมาเล่าให้ฟัง เอาไปพิจารณากันเองนะคะ คุณจะอายุมากแล้วหรืออายุยังไม่มาก ฟังแล้วก็พิจารณาแล้วก็คิดเอาเองว่าแบบไหนดีกับตัวเองนะคะ พูดถึงโอ๊ตก่อนว่าตอนที่โอ๊ตอยู่ไทยเนี่ย แล้วตัดสินใจว่าจะมีสามีเป็นฝรั่งเนี่ย โอ๊ตต้องแต่งงาน ถ้าต้องออกไปอยู่นอกประเทศกับเขา ถ้าเขามาอยู่ในประเทศไทยกับโอ๊ตเนี่ย แต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้ การแต่งงานต้องแบ่งกันนะคะ แต่งงานมีพิธีเฉยๆ กับแต่งงานอาจจะมีพิธีและไม่มีพิธี หรือมีทั้งพิธีและจดทะเบียนก็ได้นะคะ แต่งงานในที่นี้เราพูดถึงการจดทะเบียนสมรสนะคะ ส่วนเรื่องพิธีมีไม่มีก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะ เมื่อจดทะเบียนสมรสแล้วเนี่ย ทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งข้าวของทั้งสิ่งที่ทำเป็นการกระทำทั้งดีและไม่ดีนะคะ ก็จะเป็นการกระทำของคนสองคนร่วมกัน นั่นคือมีผลกระทบอีกคนหนึ่งถึงแม้ว่าไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะคะ เพราะว่าเป็นสามีภรรยากันไง ในเรื่องของทรัพย์สินเนี่ย คนที่แต่งงานเนี่ยนะ เขาก็อาจจะมีวิธีป้องกันไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับทรัพย์สินของตัวเองได้ หรืออาจจะไม่มีไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไง ก็เป็นไปได้อยู่ที่ว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยได้หาข้อมูลในแต่ละประเทศนะ ว่ามีอะไรที่ป้องกันไม่ให้สิ่งนั้นสิ่งนี้ที่ฉันคิดเกิดขึ้นได้ไหมนะคะ ก็เป็นไปได้ คนที่คิดอย่างเดียวว่าฉันต้องแต่งงานกับฝรั่ง เพราะว่าฉันอยากได้ผลประโยชน์ที่ฝรั่งเขาได้ ได้จากที่ทำงานตอนเกษียณหรืออื่นๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่หลายคนนะที่โอ๊ตได้ยินมานะ ว่าอยากแต่งงานกับฝรั่ง คนที่ไม่ได้อยากแต่งเลย เพราะว่าฉันไม่อยากผูกมัดกับใคร แต่ฉันอยากได้ผลประโยชน์อ่ะ ก็ทำให้ต้องแต่งแหละ <laughs> ก็มีนะ ใครที่คิดนะคะว่าฉันจะแต่งหรือฉันจะไม่แต่ง คุณหาเหตุผลให้ตัวเองว่าทำไมถึงอยากแต่งและทำไมถึงไม่อยากแต่ง คุณต้องไปอยู่ต่างประเทศ และถ้าคุณไม่แต่งงานก็จะมีปัญหาเรื่องวีซ่า จะไปวีซ่าอะไรแล้วจะอยู่กันยังไงหรือเปล่า เพราะแต่ละประเทศก็มีข้อกำหนดที่แตกต่างกันไปนะ คุณไม่ไปอยู่ต่างประเทศ ให้ผู้ชายไปอยู่ที่ประเทศไทย แล้วคุณอยากแต่งหรือไม่อยากแต่งกับเขาเพราะอะไรนะคะ ถามตัวเองแล้วก็คิดเอาเองว่าฉันจะแต่งหรือไม่แต่งนะคะ พี่ผู้หญิงบางคนที่อยู่อเมริกาอยู่แล้วเนี่ยนะเขาเคยมีสามี สามีเสียชีวิต แล้วก็อยากที่จะมีเพื่อนบั้นปลายชีวิตนะ บอกว่าพี่อ่ะไม่ได้อยากแต่งงานหรอก เพราะว่าทรัพย์สินพี่เยอะ เขาก็ทำได้นะ เพราะว่าฝรั่งหลายๆคู่เนี่ยไม่ได้แต่งงานกันนะคะ หมายถึงเขาไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรส โอ๊ตบอกแล้วการแต่งงานเนี่ยเป็นคนไทยก็คือมีพิธีกับจดทะเบียนเฉยๆ หรือทั้งมีพิธีและจดทะเบียนของฝรั่งนะคะ แต่งงานของเขาเนี่ยเขาหมายถึงจดทะเบียนสมรสนะคะ จะมีพิธีไม่มีพิธีอันเนี้ยไม่เกี่ยวนะ พอพูดถึงการแต่งงานสรรพนามการเรียกก็จะเปลี่ยนไปนะคะ จาก boyfriend girlfriend แฟนเฉยๆ ก็จะเป็น husband wife นะคะ แล้วทุกสิ่งก็เป็นการตกลงกันระหว่างทั้งสองคนว่าเราจะอะไรร่วมกันบ้าง หรืออะไรที่ไม่เกี่ยวก่อนแต่งงาน ฉันมีอะไร ฉันเป็นยังไงแบบนั้น หลังแต่งงานอะไรบ้างที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกันนะคะ ทั้งดีและไม่ดี ฝรั่งเขาจะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าไม่แต่งงานเลย ก็อาจจะมีการตกลงกันก็ได้ หรือไม่มีก็ได้ ต่างคนก็ต่างรับผิดชอบ แล้วในเรื่องของการเงินจะยังไง ก็ต้องคุยกันในแต่ละคู่นะ การแต่งงานนะคะ คุณจะทำหรือไม่ทำกับฝรั่งของคุณเนี่ย คุณก็หาเหตุผลเอาสำหรับตัวเองว่าทำไมฉันถึงอยากแต่ง หรือฉันถึงไม่อยากแต่ง เท่านี้ <laughs> ฟังแล้วเป็นประโยชน์กับใครได้บ้างก็ดีใจดีใจนะ ฟังแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลย ข้อมูลไม่เห็นมีอะไรที่แน่นอนสักอย่างหนึ่งนะคะ เป็นเพียงความคิดนะคะ เป็น opinion นะคะ แล้วก็นึกถึงหลายคนที่ไม่ทันได้นึกไง ก็มาบอกกันนะคะ ถ้าคุณอยากได้ข้อมูลที่อ้างอิงและเชื่อถือได้มากกว่าจากปากโอ๊ตและความคิดของโอ๊ต คุณก็ไปหาข้อมูลเอาเองเพิ่มเติมนะจ๊ะ ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ